มา
สวัสดีค่ะทุกคน
เนื่องด้วยเมื่อวานนะคะแต่งหน้าแล้วก็ โพสต์ลง Facebook แล้วเจอเพื่อนแซวนางบอกว่า รีบจัดมานะคะก็วันนี้นะคะก็เลยจะมาทำ ไม่ใช่มาทำสิจะมาแต่งหน้าดูว่าเมื่อวานน่ะลุคที่เราแต่งเมื่อวานน่ะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะทุกคน อันนี้หน้าสดเลยนะ สดจริงๆสดแบบว่า หน้าฉันสดทุกคนดูรอยสิว ใส่คอนแทคเลนส์ก่อนนะจ๊ะ โอเคเรียบร้อย ต้องเช็ดหน้านะคะทุกคน เพื่อเตรียมผิว ให้สะอาดนะคะแต่งหน้าจะได้ติดอย่าเพิ่งทิ้งนะ เก็บไว้เช็ดมือต่อได้หน้าแล้วเดี๋ยวรอแห้งสักพักหนึ่งนะคะ อันดับแรกสำคัญเลยนะคือครีมบำรุงที่เราใช้เมื่อวานนะไม่ได้ใช้รองพื้นหนาหรืออะไรเลยจริงๆแล้วอะรอยสิวอะ มันอาจจะกลบไม่ได้หรอกสำหรับการแต่งหน้าลุคนี้นะแต่ว่าถ่ายรูปสวยจริง สำคัญที่สุดคือการลงครีมบำรุงนะคะ ก็คือครีมบำรุงเราจะใช้อะไรก็ได้ในแบบที่เราเคยใช้ทุกวันอยู่แล้วนะคะพยายามลงครีมบำรุงให้ดี มันจะช่วยให้แต่งหน้าติดแล้วก็หน้าเราอะ ใส เราจะลงวิตามินซีแล้วต่อด้วยวิตามินอ e นะคะมันจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิว ใส แล้วก็วิตามินอ e จะช่วย ลดรอยดำ โอเคครีมบำรุงเสร็จแล้ว มอยเจอไรเซอร์นิดนึงเพื่อให้ผิวชุ่มฉ่ำแต่งหน้าไปจะได้ ชุ่มฉ่ำ ทีนี้เรียบร้อยแล้วนะคะที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้ก็คือ นี่เลยค่ะ กันแดดเนี่ยสำคัญเลยนะ นี่เมื่อวานน่ะที่แต่งก็คือจะลงกันแดด หลายชั้นตบไปก่อนนะคะ ประมาณ 2-3 ชั้นนะเมื่อวานน่ะเพราะว่า อะไรเพราะว่าครีมกันแดดมันก็จะช่วยทำให้ ลดริ้วรอยได้เหมือนกันนะมันช่วยเบลอรูขุมขนได้ด้วยนะคะ ก็ลงไป เห็นไหมแค่ลงครีมกันแดดอะ หน้ามันเริ่มเนียนแล้วเห็นไหม จริง <coughs> แหวะ รอให้มันแห้งก่อนนะแล้วค่อยลงชั้นต่อไปเมื่อวานลงประมาณ3ชั้นวันนี้ก็จะลงประมาณ3ชั้น เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อวานเราผสมกันแดด กับครีมรองพื้น เพื่อเราจะไม่ได้ให้รองพื้นมันหนาเกินไปนะคะแค่ให้มันดูแบบ มีอะไรนิดหน่อยปกปิด เราทำแบบง่ายๆนะเราจะวอร์ม แล้วเราก็ เห็นไหม <laughs> มันตลกไหม สำหรับคนผิวมัน จะบอกว่าก็ไปหากันแดดสำหรับผิวมันมาเด้อ เนี่ยมันเริ่มหนามาแล้วเห็นไหม เหมือนรอยไหมจริงๆ ทิ้งไว้สักพักมันจะกลืนกับผิวนะ มันไม่ได้ลอยหรือว่าแบบอะไรขนาดนั้นนะ เห็นไหม ผิวมันก็จะ glow glow ดูเป็นธรรมชาติ ได้แล้วนะจ๊ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะทุกคน ซับความมันออก นิดเดียวมันออกมานิดเดียว แต่หน้าก็เนียนขึ้นใช่ไหมดูไม่เป็นศพ เหมือนตอนแรกใช่ไหมคะโอเคหลังจากนั้นจะเคยมีคอนซีลเลอร์สำเนียงอาจจะไม่ถูกต้องแต่ก็ประมาณนั้นแหละคอนซีลเลอร์ ก็แตะไว้อะค่ะรอยที่ เราอยากปกปิด พยายามเลือกคอนซีลเลอร์ที่มันเข้ากับสีรองพื้นหรือสีผิวเด้อ มันจะได้แบบว่า ไม่ดูหลอกตาแตะไว้ก่อนพอใกล้ๆหมาดๆนะเราก็จะมา tap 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 แล้วก็จะมาแบบกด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 มัน เพื่อให้มันกลืน นะคะเพื่อให้มันกลืนกับผิว เห็นไหมมันก็จะเบลอสีได้เวลาเราถ่ายรูปเราก็จะไม่เห็นอะ โอเคเมื่อวานใช้ตัวนี้นะทุกคนดู ดูสีมันเลย ดูสีนะคือสีแรดอะ สีแรดมากเวลาที่เราแบบเบลนมันเข้าไป มันจะได้สีสวยมากเลยมันสีอมชมพูแบบว่า ชมพูธรรมชาติชมพูระเรื่อชมพูหวานเจี๊ยบนะคะใส่หวานใครอยากตูดลิงใครอยากระเรื่อก็เอาตามชอบเอาตามนะคะคุณอ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเมื่อวานก็ใส่ตรงตานิดนึง อยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะจะถูกหรือแพงอะ ถ้าเราเตรียมผิวดีหรือว่าเรามีผิวที่ดีแล้วอะ มันก็สวยหมดแหละ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเห็นไหม โอเค ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แป้งมาแทบแทบแทบ พอเราลงแป้งไปอ่ะหน้าเราจะเนียนกว่าเดิม เนี่ยเห็นไหมพอลงแป้งนะ เนี่ยหน้ามันก็จะแบบเนียนขึ้นอะดูดิ ลงให้หมดเลยหูคอเคออะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะหลอก หลังจากนั้นเราก็จะมาทำสั้นจมูก ก็เนี่ยตักคิ้วมานะคะเบาๆเด้อ แตะเบาๆเด้อแล้วก็ไล่ลงมา คือไม่ต้องเอาให้มันแบบว่าโอ้สันเด้อสันมา สันดำมืดอะไรอย่างเงี้ย เอาแบบว่าให้มันแค่มีเงาระเรื่อระเรื่อพอเราถ่ายรูปแล้วมันก็ สวยน่ะ อ่ะลืมบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> ต้องทาลิปบำรุงไว้ก่อน ให้มันจะได้ซึมเข้า ทีนี้เมื่อวานอ่ะ เราใช้สี น้ำตาลอมส้มอ่อนๆตัวนี้นะคะ ทับเปลือกตา บน เพื่อให้มันมีเงานิดนึงเวลาถ่ายรูปออกมา จะได้งดงาม นะคะลงไปตามรูปโค้งตาเราเลยนะ แล้วทาข้างล่างด้วย ทีนี้เราก็ให้ตาวิงนิดนึง เลือกสีแบบว่าให้มันวิงวิงอะ เบาๆนะแตะเบาๆแค่ขอให้มันแบบ วิงเบาๆ หลังจากนั้นเราจะมาทำตา Jolly Eye นะคะอ่ะ นี่ สีน้ำตาลเข้ม เนี่ยมีรอยย่นใช่ปะ แต่เมื่อวานอะที่เราทำเราบอมือนะเราบอมือแล้วเราก็ เราทำ เนี่ย ประมาณนี้ที่เราทำเมื่อวาน ทีนี้เราก็จะใช้แปรง ตัวนี้ blend ให้มันนัวๆมันจะได้ไม่ต้องเป็นเส้นมาก แต่เอาแบบ ให้มันมีนัวๆหลังจากนั้นก็ เมื่อวานก็ใช้สีนี้สีนี้สีนี้ สีนี้นะคะแตะ ตรงช่องข้างบนที่ ตรงข้างนี้ก็ทำเหมือนเดิม ทีนี้เราก็เอาวิงวิงสีเดิมตัวนี้มาแตะหัวตานิดนึง โอเคได้แล้วทีนี้เราก็ใช้ สีวิงวิงแตะตรง จมูกปลายจมูกนิดนึง เสร็จจากนั้นเราก็มาเขียนคิ้ว วาดโครงก่อนนะ อย่าเพิ่งไประบายเลยนะ ถ้ายังไม่แม่นเธอแต่งหน้าเพื่อให้ถ่ายรูปสวยอะเธอแต่งไงก็ได้แต่งไปเลย แต่อะไรรู้ไหมเวลาเธอออกไปข้างนอกอะ <laughs> คนจะตกใจเอานะ แต่งให้พอไปข้างนอกได้แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วย เธอฉันเขียนคิ้วไม่เท่ากัน พอดูได้อยู่อี คือจนสนอม สิวเด้อเกลียดตน มาขึ้นในตอนนี้แล้ว หมดสวยหมดอะไรเลยหมดเลยนะ โอเค คิ้วได้อะไรได้ ตาได้ เหลืออะไร ดัดขนตาจ้าเพราะจะปัดมาสคาร่า ดัดให้งอนเลยทุกคน ทีนี้เนี่ยก็ใช้อายไลเนอร์ตัวเดิมสีน้ำตาล เขียนข้างในตา หางตา เสร็จปั๊บ ปัดมาสคาร่า ก็ปัดตามที่เคยปัดเคยปัดยังไงก็ปัดอย่างนั้นแหละ ปัดไป อยากได้หนาอยากได้อะไรก็ปัดแล้วแต่ชอบ แต่เมื่อวานไม่ได้ปัดหนามาก พอจะปัดให้ดูเป็นธรรมชาติเอาแบบเบาๆ แค่ให้มันดูยาวๆ อุ้ย อุ้ยอุ้ยฟุยฟุยงุยงุย ประมาณนี้แหละ มันก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมข้อแตกต่าง แล้วก็ปัดข้างล่างด้วย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะจ๊ะ เสร็จแล้วรอให้มันแห้งสักพักหนึ่ง ในระหว่างที่เรารอนะ เราจะไป ปัดแก้ม blush on ที่เติมก็จะมาโทนชมอมชมพูพีชๆปัดไปเลย นะมันจะออกโทนชมพูแล้วถ่ายรูปออกมาก็จะประมาณนี้เมื่อวานอ่ะ มันก็จะละออ ละออมาก <laughs> ลิปสติกเมื่อวานใช้อันนี้ของ Maybelline รองพื้นก่อน ใช้สีนี้ รองพื้นคล้ายๆเนทับ สีนี้มันจะวาวๆทีนี้ ข้างในเราก็จะลง สี เนี่ยงาน ปากก็เหี่ยวอะไรก็เหี่ยว นะ มันก็จะออกโทน ชมพูหวานเจี๊ยบ อยากหวานเจี๊ยบกว่านี้ก็ต้อง เอาอันเนี้ยที่ลงแก้มอะลงเข้าไปอีก แต่ โอเค เหลือลงสีน้ำตาล ก็ลงไปตามที่ปัดนั่นแหละ อันนี้มันดำเกินไง พอมันดำเกินมันกลายเป็นไม่นัว ตาเรามันไม่นัว ถ่ายรูปออกมามันจะดู โดดเกินไป เหลือหน่อยหนึ่งก็เนี่ย เบาๆมือเด้อ นู่ เห็นไหม พอไม่เบามือมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่เป็นเอาเสร็จหวีผม จัดทรงหน่อย ก็จะประมาณนี้ นี่ เป็นไง เราดูตอนถ่ายรูปเด้อ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อ สวัสดี บ๊ายบาย